สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับเพื่อนๆก็มาอัปเดตครับตอนนี้ก็เที่ยงวัน อาทิตย์นะครับ ไม่ใช่สิ วันเสาร์ วันเสาร์ครับ วันเสาร์วันนี้ครับ ก็มาให้เพื่อนๆทายเล่นๆครับว่า ปลาในสระตรงนี้ครับ ตรงนี้ตรงนี้ ว่าปลามันจะอยู่กี่ตัวครับ ให้ทายครับ ให้ดูสภาพก่อนครับ ทายถูกครับทายถูกรับรางวัลไปเลยครับ เรือดำน้ำครับ ของลุงครับ เรือดำน้ำของลุง ครับ ถ้าทายถูกว่าปลาจะเหลือกี่ตัว น้ำใสไหลเย็นเลยครับตอนนี้ โอ้ยสุขแสนสุขสบาย บรรยากาศโคตรดีเลย นี่น่ามันถึงเป็นวันเสาร์อะเสาร์น้อยวันนี้ วันละ สะเสอะไปหมดแล้ว ปลานงปลานิล ปลาฉลาม ปลาตะพงตะเพียนไม่เหลือครับ ปลาดุกปลาช่อน ปลาซิว ปลากระดี โอ้สารพัดปลา มันจะเหลือให้ไหมพี่น้องทายดูครับทายดู สภาพแบบนี้จะเหลือไหมครับ แม้แต่กุ้งตัวเดียวก็ยัง ไม่น่าจะเหลือครับตอนนี้ นี่ครับ น้ำยังปริมาณยังคงเท่าเดิมเมื่อเช้าครับ อันนี้ก็ แดดก็ออกแล้วครับ ฟ้าเปิดครับนี่ถ้าฝนไม่ตกลงมาก็ ไม่น่าจะเกินสองวันน้ำก็ลดครับตอนนี้ แต่ปลาสิครับท่านผู้ชม โอ้โหชาวโคกหนองนา เป็นโคกหนองน้ำ ครับ ก็เอาใจช่วยครับ หลายๆท่านก็เจอแบบนี้เหมือนกันครับ นี่ครับ โคกหนองน้ำ น้ำเต็มเลย โอ้นอ ใครที่เรียกหาน้ำก็น้ำกำลังไปแล้วครับ ตอนนี้ ข้อของเทพรักษาตอนนี้ก็ ปริ่มครับ บางจุดก็ทะลักแล้วครับ ตามลำห้วย ครับ ตามเส้นทางหลักครับ ทางน้ำทางหลักก็ทะลักแตกเป็นจุดๆแล้วครับ ตอนนี้ น้ำก็จะมาแบบนี้แล้วครับ ครับ พอดีแหละเราก็เปลี่ยนโครงการไปเลยครับเปลี่ยนโครงการปล่อยปลาสู่ธรรมชาติครับตอนนี้เราก็อนุรักษ์ไปเลยครับตอนนี้ ปลาก็ปล่อยไปเลย ไปตามสายน้ำครับตอนนี้ นี่ครับ ในเมื่อ ราคามันตกต่ำเราก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วกันเนาะท่านผู้ชม จะเครียดไปทำไมเนาะครับ เป็นเรื่องของธรรมชาติ นี่ครับ เป็นการ ปล่อยปลาคืนสู่ธรรมชาติครับ เป็นการอนุรักษ์ปลาน้ำจืดออก แก้วอะไร น้ำขนาดนี้ มาผิดที่ผิดทางมาผิดเวลา ก็สภาพก็อย่างที่เห็นครับ ครับก็คลิปนี้ผมก็ทำไว้เพียงเท่านี้ครับก็ให้ดูระดับน้ำก็ยัง เท่ากับเมื่อเช้าครับลดลงนิดหน่อยครับเดี๋ยว บ่ายๆเราจะมาดูอีกทีหนึ่งครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจด้วยครับขอบคุณครับสวัสดี